ไปเลี้ยงหลานแฝดทางออนไลน์ซอยกัน แม่แตนถูกขังไว้ในรถหายใจไม่ออก คือบางเรื่องเราก็ไม่อยากขยายความหรืออธิบายเนาะ เพราะว่าพอเวลาเว้าออกไปอะ หลายหูหลายความคิด ซึ่งเราก็คิดว่าเราตัดสินใจจะทำอะไรอะ เรามีเหตุผลพอ และมันก็เป็นเรื่อง เป็นหน้าที่ของเรานะ โดยเฉพาะหลังบ้าน แต่ว่าก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นห่วงห่วงใย หรือแสดงความคิดเห็น หรือแนะนำเข้ามา อันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ก็มองว่าทุกๆ คนมีความปรารถนาดี แต่ว่าอยากให้ทุกคนจงเชื่อมั่นว่า ผมเฮ็ดวงขึ้นมาเนี่ย กติกาผมไม่เยอะเลยครับ มีแค่สามข้อ หนึ่ง ไม่ให้ดื่มเหล้า ไม่ให้ตั้งวงเหล้า ไม่ให้ดื่มเหล้าในเวลาทำงาน สอง ไม่ให้มีเหตุทะเลาะวิวาทนะครับ ผิดกัน ไผผิดกัน ฮ้ายกัน ด่ากัน เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องใดก็ตาม ห้ามมีการลงไม้ลงมือ สาม ขาดงานหยุดงานให้บอกให้แจ้ง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ หาย แค่สามข้อแค่นี้ครับ อยู่กับผมได้ ผมมีงานให้ทำ และการตั้งกติกาสามข้อ เราทำความเข้าใจกันตั้งแต่เริ่มต้นที่เข้ามาอยู่วง เราทำความเข้าใจกันอย่างชัดเจน เรารับข้อสามข้อนี้ได้ เราก็มาอยู่ และสามข้อนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับตัวเองด้วย ถ้าปฏิบัติได้ตามสามข้อ ก็สิเป็นคนที่สามารถทำงานได้มีคุณภาพ แล้วก็ทำให้เราได้มีกินมีเก็บ และสุดท้ายแล้วมันก็ส่งผลให้เกิดความมั่นคงกับองค์กร เกิดการมีผลงานที่มีคุณภาพ เหมือนบ่เห็นหนีเด้ล่ะ มีแต่หลายกว่าเก่าซุปี หาลางคนตำหนิผมว่า
มีหยัง
หมอลำบ่ได้มีวงเดียวเด้อ เขาไปอยู่วงอื่นก็ได้เด้ อันนี้คือผมยินดี ถ้าปฏิบัติกับผมสามข้อนี้ไม่ได้ และในแต่ละข้อเนี่ย ผมก็มีระยะเวลาที่จะอะลุ่มอล่วยกัน ผมมีระยะเวลาที่จะอะลุ่มอล่วยกัน บ่แม่นว่าตัดสินฟันธงเป๊ะในเทื่อแรก รักทุกคนเหมือนพี่เหมือนน้อง ให้เหตุผล ให้เหตุผลและผมค่อนข้างที่จะใส่ใจทุกๆคน แนะนำไปในทางที่ดีหมด ผมฮู้ว่าบ่มีหมอลำวงเดียว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอยู่กับผมตามข้อตกลงกันบ่ได้ ก็ไปอยู่วงอื่น ผมก็ยินดี มันก็มีแค่นั้น ผมก็พอใจ เอาเท่าที่มี เหลือเท่าที่มี เหลือเอาเท่านั้น แต่ขอให้ทำแค่สามข้ออยู่กับผม ผมมีงานให้ทำ ผมเฮ็ดมาพิสูจน์มานี่ 8-9 ปี มันก็มีบ้างแหละ มันก็บ่ได้สามารถควบคุมกันได้ทุกอย่างดอก แต่ถ้าปล่อยเลยเนี่ย ฮั่งสิเละไปกว่านี้ คำว่าห้ามกินเหล้าเนี่ย ก็มีการแอบกิน แอบดื่ม แอบอิหยังต่างๆ ผมก็เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ ถ้ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรง หรือไม่ประเจิดประเจ้อให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการทำงาน ผมก็บ่ฮ้าย บ่จ่ม บ่คุย แต่อันนี้คือบาง โดยเฉพาะในกรณีที่เอามาขายเนี่ย มันซ้ำ ใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่แค่ผิดกฎอย่างเดียว แต่มันเป็นการต่อต้านด้วย คันวงมันสิอยู่บ่ได้ ย้อนว่าบ่ให้คนกินเหล้า ก็ให้อยู่บ่ได้ซะ ผมรับได้ คันคนสิบ่จ้าง เพราะว่า โอ้ หมอลำใจเกินร้อย เขาบ่ให้กินเหล้า บ่จ้างดอก ผมรับได้ บ่จ้างก็บ่เป็นหยัง คันคิดว่าคณะผมมีกฎสามข้อนี้ ผมรับได้ แต่ผมว่าบ่มีดอก มันเป็นเรื่องที่ดี ดีกับองค์กร ดีกับงานด้วย ดีกับเจ้าภาพด้วย ดีกับส่วนตัวของแต่ละคนด้วย ถ้ารักษากฎ ถ้าผมบ่มีกฎ บ่มีกติกา หรือบ่ควบคุมนี่ ผมสิปกครองคนได้ติ คน 200-300 คน ใช่ไหมครับ ลองจินตนาการด้วยเหตุด้วยผลดีๆ ถ้าผม อันเนี้ยผมก็ยังคิดว่า ผมก็บางอย่างมันก็ลอดสายตาผม ผมก็มองผ่านเยอะ แต่สิ่งใดที่มันจำเป็นหรือมันสุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำแบบนี้ กะซั้นมันสิดูแลคนได้ติ 200-300 คนน่ะ พิมพ์เข้ามาหลังบ้านต่างๆ เสนอแนะ คือบางคำเสนอแนะ คือเราเข้าใจแหละ ผมเป็นคนให้โอกาสและเป็นคนให้เกียรติคนอยู่แล้ว ในกรณีแจ็คกี้ คือแกก็ยอมรับ น้องก็ยอมรับ และผมก็ยังรัก คือคุยกันดีๆ กับแจ็คกี้ คือแจ็คกี้ คือที่ผ่านมาผมก็คือลาวก็รู้ คือผมก็รู้ แล้วผมก็กระซิบตลอด อย่าเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้กัน แต่ว่าวันนี้พอเรา เฮาออกมาแอคชั่น น้องก็โอเค ยอมรับ โอเค เราเคารพนับถือกันเหมือนเดิมนะ แต่การทำงานมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็แค่นั้น เหมือนน้ำนิ่งเด้ น้ำนิ่งนี่หังเป็นน้องฮักผมพร้อมตัว จำได้ไหม น้ำนิ่งตลกน้อย 100 กิโล น้ำนิ่งออกไปอยู่วงอื่น อยากเข้ามาผมก็ยังว่าหล่า ไปซะก่อน ไปหาประสบการณ์ ไปเรียนรู้ซะก่อน สุดคักๆ จั่งคืนมา ผมก็ยังไม่รับเลย แต่ผมไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด ถ้าบ่ได้ไปว่าให้ผมอิหยังเสียหายนี่ ผมยังรักแล้วก็นับถือเหมือนเดิม ซัพพอร์ตได้นะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือได้ แต่ทำงานด้วยกันไม่ได้ มันเสียระบบ ผมว่าสิบ่เว้าดอก เพราะว่าจริงๆ แล้วมันก็คือเป็นเรื่องภายในเนาะ แต่ว่าคำเสนอแนะบางอย่างเหมือนกับเขาเจ้าบ่ได้มองมุมเฮา เขาเจ้ามองคิดมอๆ ผมยังรักแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็คอยยินดีกับทุกๆ เรื่องกับน้องเหมือนเดิม แต่คือเราทำงานด้วยกันไม่ได้ ก็คือแยก ถ้าฮักนับถือกันคือเก่า คันบ่ได้ไปเว้าหยังให้นี่บ่ดี คนที่ผมซังนี่คือ คนที่ลบหลู่ดูหมิ่นลึบสาดประมาทคุณผมนี่คือผมซัง ผมบ่เว้าฮอดเลย ผู้ใดมาเว้าให้ผมได้ยิน ผมบ่เอาหูใส่ ห่างคนผมลบเฟซไปพร้อม อันสำหรับที่คนที่ลึบสาดประมาทคุณผม คืออยู่นำกันบ่ได้ ก็คืออยู่นำกันบ่ได้ เฮาก็เว้าให้กันแต่ในทางที่ดี ให้กำลังใจกัน นับถือเป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่า โลกมันกลม อนาคตข้างหน้ามันบ่แน่นอน มันได้เจอกันอยู่แล้ว แต่ผมบ่แม่นคนแบบว่าหุนลู่แบบใจน้อยหรือวู่วามตัดสินใจเด้ คือคันผมได้บอกว่า อันนี้แล้วผมบ่เอานี่ คือมันหมายถึงว่าถ้าผมจะมีความรู้สึกแบบว่า ไม่ได้นี่คือผม คันผมได้ใส่คำว่าซังนี่คือซัง แต่ว่าอันเนี้ยคือกรณีแจ็คกี้คือเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้นอย คือเราเข้าใจแจ็คกี้ก็ยอมรับ ผมก็ยอมก็คือ ที่พี่ทำแบบนี้เพราะ ทุกคนต้องไปต่อ มันต้องไปข้างหน้า เรายังรักกันเหมือนเดิม แต่ว่าคือมันทำงานด้วยกันไม่ได้ อ้ายก็พร้อมที่สิซัพพอร์ตซอยเหลือมีหยังแบบก็สามารถปรึกษาคุยกันในฐานะพี่น้องได้คือเก่าแต่ว่าการทำงานบ่ได้แค่นั้น ถ้าถามว่า มีคอมเมนต์อีกว่าเดี๋ยวสิเสียดายทีหลัง ผมเสียดายบ่ต้องเสียดายทีหลังหรอก ตอนนี้ผมก็เสียดาย ผมก็เสียดายแจ็คกี้ แต่มันไปต่อนำกันบ่ได้ก็มีแค่นั้น ผมเสียดายแล้วก็รักแล้วก็คือมันก็อยู่นำกันกับผูกพันเนาะทุกคนนั่นแหละ นั่นล่ะมีแค่นั้นเลย